สวัสดีครับเมษารถมือสองวันนี้พามาดูรีวิวอิแต๋นซิ่งคันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้ามาจำมาแล้วพร้อมส่งภูเขียวชัยภูมินะครับเดี๋ยวพามาดูรอบๆกัน คันนี้สีเดิมนะครับเพราะว่าสีเดิมมันสวยอยู่แล้วนะ มาดูด้านหน้ากันนะครับอิแต๋นซิ่ง มีเพจสแตนเลสของ D-Max ครับตัวนี้ระบบครบชุดนะครับ ไดชาร์จไดสตาร์ทไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับสตาร์ทกุญแจ แต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้แถมแบตให้นะครับแต่ว่ายกแบตใส่ก็ใช้งานได้ปกติไฟหน้า ไฟเลี้ยวไฟท้ายครบหมดนะครับมาดูรอบๆคัน ตัวนี้เป็นกระทะปั๊ม4ล้อเลยนะครับยางขอบ15ตัวนี้เป็นเกียร์ช่วงล่างของ Ford Ranger นะครับเกียร์ตัวนี้5เกียร์หน้า1เกียร์ถอยนะครับ มาดูด้านในกันอันนี้ครับที่นั่งเป็นที่นั่งเหล็กนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ ที่นั่งพวงมาลัยนะครับตัวนี้กระบะ กว้าง165ยาว3เมตร ดูคันทีนะครับสวยทั้งเส้น ดิดหน้า2ล้อข้างหลังดัมนะครับรับรองนะครับเบรกอยู่ดี มี คอก2ขั้นครึ่งนะครับ ดูด้านท้ายไฟท้าย ไฟเลี้ยวครบ มีบังโคลนให้ครับ พร้อมใช้งานครับ สวยๆเลยครับ